มาอีกแล้วครับท่าน ขวัญภูธรเรคคอร์ด สร้างนักร้องใหม่ อยู่ในวัยสว หวังกันนานๆเบาหวานจะลด หวังกันสบายสบายในสไตล์ของสมหมาย กรายทอง มาในงานเพลงจากใจสว
ยอมรับโดยดีอายุตอนนี้เลยเลขห้าไปไหนมาไหนเขาถามว่า จะไปไหนจ้าท่านสว หลายคนสงสัยทำไมเลื่อนขั้น ไว้จริงหนอเมื่อก่อนเคยเป็นอบต.มาเป็นสวได้ไง
ตามไปด้วยงานเพลงตกใจไข้แรง
เลิกงานตอนเย็นเดินเล่นไปตามทุ่งนา ตกใจไอ้ยาลังกาค่อยเลยในโพรงจังหู หรือว่าที่เห็นในป่านั้นเป็นไข่งูถอยหลังนั่งคิดชั่วครู ทางงูพ่วงเคยตายเมน
ติดตามได้จาก YouTube เร็วๆนี้ สนับสนุนโดยเสียจิ้มท่าทรายรัตยารีสอร์ทและเอกค้าข้าวปากทางท่าข้าม
เฮ้เฮ้เฮ้ว่างแล้วอย่าลืมนะกดติดตามให้เรากันไม่จะใส่ควันสักที จับเคยใจคิดถึงแฟน กำเนนไปหาคนดี มาเจอนกรามถามคำอยากได้ไหมน้องเคยมีพี่ไม่ได้ของ ถ้าน้องต้องการเคยนี้ น้องชอบเคยแลนสาวเออไม่ต้อง